All the pain. My love it grows.
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ Channel Beep Auto นะครับก็มีรถจะมารีวิวกันอีกแล้วนะครับบอกก่อน คันนี้เป็นรถที่ผมใช้เองนะครับ แต่จะมารีวิวแล้วก็ ขายนะครับวันนี้ คันนี้ผมใช้เองมาสักพักแล้วประมาณ5ปีแล้วนะครับ ก็ เป็นยังไงเดี๋ยวดูกันคันนี้เป็นรถ Benz CLK 200 นะครับ เป็นตัว200 คอมเพรสเซอร์นะครับปี 2003 แล้วก็ พูดถึง CLK W209 อันนี้เป็นรหัส 209 นะครับ ก็จะมี หลายแบบเลยมีตัว Elegant ตัว Avantgarde นะครับผมบอกก่อนว่าคันนี้เป็นตัวท็อปของ CLK W209 นะครับก็คือ CLK 200 รุ่น Avantgarde นะครับ พูดถึงสเปครถไปแล้วว่าคันนี้เป็นตัวท็อปนะครับต่อไปก็ สภาพสีนะครับ คันนี้เป็นสีดำเดิมๆนะครับดำเดิมๆจากโรงงาน ไม่ได้กลับสีนะครับสีเดิมๆเลยรถไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักหรือจมน้ำนะครับ แล้วก็ของแต่งนะครับ แต่ง AMG ทั้งคันนะครับ เห็นไหมครับชุดแต่งเป็น AMG ของ CLK 63 นะครับ คันนี้คุณได้ไปแทบไม่ต้องทำอะไรแล้วครับขับ หล่อๆได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะบอกของแต่งก่อนคันนี้เป็นยังไง ของแต่งคันนี้มี ชุดแต่ง AMG ของตรงรุ่น CLK 63 นะครับ เป็นตรงรุ่น CLK 63 63 AMG มาดูแม็กกัน แม็กคันนี้เป็นแม็กขอบ 17 AMG แท้นะครับ เป็นแม็ก AMG จากรุ่น SLK นะครับแล้วก็ที่ผมเลือกแม็กลายเนี่ยเพราะว่า มันตรงสเปค CLK เป๊ะๆเลย ก็คือค่า offset ความกว้าง นะครับ ก็คือมันจะใกล้เคียงกับแม็กเดิมโรงงานที่เป็นแม็ก CLK ขอบ 17 เพราะฉะนั้นมันก็จะได้การขับขี่ที่ดีเพราะว่าโรงงานเป็นคนออกแบบสเปค ล้ออันนี้มาให้นะครับ offset ความกว้างเป๊ะเลยนะครับแล้วก็ ตามด้วยเบรกเบรกเป็นเบรก AMG แท้ 4 pot คู่หน้านะครับ ก็เบรกได้หนึบกว่าเบรกเดิมเยอะเลย นะครับ ต่อไปมาดูยางกัน ยางเป็นยาง Hankook V12 Evo นะครับ ก็ ยางเนี่ยบอกก่อนว่าเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อ 6 เดือนที่แล้วเอง ยางเป็นยางปี 19 ปี 19 แต่เป็นปลายปี 19 นะครับ ก็คือผมเปลี่ยนปี 2020 นี่แหละ แต่ยางอะ สัปดาห์ประมาณ 48-52 ประมาณนี้ ก็คือยางจริงๆ เรียกว่าปี 2020 ก็ได้ แต่เป็นต้นปี 20 ก็ปลายปี 19นี่แหละครับ ยางใช้ต่อได้นาน เพราะว่าผมเปลี่ยนมาวิ่งวิ่งไปแค่แบบ1,000-2,000 โลเอง ซื้อไปใช้ยาวๆครับ ยางเป็นยางสเปค 225 45 17 ตรงสเปคของ CLK ล้อขอบ 17 นะครับ ตรงสเปคของ W209 ตรงรุ่น ส่วนยางหลังเป็น 245 45 17 จริงๆ ยางหลังถ้าให้ตรงสเปคจะเป็น 245 40 17 นะครับ แต่ว่าผมอยากให้เน้นการขับขี่ที่นุ่มนวลสบายก็เลยใส่เป็น 245 45 17 ลงไปนะครับ ก็ขับได้ปกติไม่มีปัญหาเลยนะครับ โอเคครับ ต่อไปมาดูเป็นระบบช่วงล่างกันว่าเป็นยังไง คันนี้ช่วงล่างค่อนข้างจะแน่นสมบูรณ์นะครับ ได้ไปไม่ต้องทำอะไรต่อ แล้วก็โช้คเป็นของ Z นะครับ ส่วนสปริงโหลดเป็น HR นะครับ ก็โหลดมาทรงสวยพอดีเลย ไม่มีติดนะครับ ขับไปได้ทุกที่นะครับ สบายใจได้เลย แล้วก็เป็นรถที่ขับสบายมาก นุ่มนวลนะครับ นุ่มนวลแล้วก็ซิ่งได้ด้วยนะครับ ของทุกอย่างเบิกใหม่หมดนะครับ คันนี้เบิกใหม่หมดเลยนะครับ ดูด้านหน้ากันต่อ กระจังหน้าแต่งนะครับ กระจังหน้าแต่งแบบซี่เดียวนะครับ สไตล์ของ SL นะครับ ก็ดูสวย ดูสวยดีนะครับ แล้วก็มีไฟ daylight นะครับ กันชนหน้าสวยนะครับ กันชนหน้าสวยมากตัวนี้มันเข้ากับรถสุดแล้วนะครับ เข้ากับรถที่สุดแล้ว CLK 63 นะครับ โอเคครับ พอบอกก่อนป้ายทะเบียนไม่ได้ให้ไปด้วยนะครับ ถ้าใครอยากได้นะครับ ก็ต้องเพิ่มตังค์นะครับ ถ้าจะซื้อป้ายทะเบียน เพราะว่าป้ายทะเบียนผมซื้อมานะครับ ไม่ได้แถมไปให้กับรถคันนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวพามาดูห้องเครื่องกันต่อ ไฮไลท์คันนี้นะครับ อยู่ที่ห้องเครื่องเลย เพราะว่า รถผมเนี่ยดูแลดีมากนะครับ คันเนี้ยเป็นเครื่องเดิมนะครับ ไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อน CLK เนี่ยราคามันสูง แล้วก็มันไม่ได้เป็นรถที่กินน้ำมันนะครับ คนก็เลยไม่ติดแก๊สกันอยู่แล้วนะครับ รุ่นนี้เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะครับ เครื่อง 1,800 คอมเพรสเซอร์นะครับ รหัสเครื่องเป็น M271 นะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ เพราะว่า อะไหล่ทุกอย่างเนี่ย เวลาผมเปลี่ยนผมไม่ได้ใช้มือสอง ผมเบิกใหม่นะครับ อะไหล่ก็คือเบิกใหม่หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหม้อน้ำ ท่อยางนะครับ ยางแท่นเครื่อง แบตเตอรี่อะไรเนี่ย พวกนี้เปลี่ยนใหม่หมดทุกอย่างแล้ว ซื้อไปสบายใจได้เลยนะครับ จริงๆมันมีรายการยิบย่อยอีกเยอะมาก แต่จำไม่ได้จริงๆนะครับจำไม่ได้จริงๆ แต่โดยรวมเนี่ย ไอ้ราคาที่ทำไปเนี่ยก็ เครื่องเนี่ยผมทำไปประมาณ100,000ได้นะประมาณ100,000ครับผม เกือบๆครับประมาณเกือบๆแสน เดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องกันดูครับว่าเป็นยังไง คันนี้เครื่องสมบูรณ์จริงๆครับวิ่งทางไกลได้สบายเลยไม่มีปัญหาความร้อนอะไรเลยแล้วก็ เวลารถไม่ได้สตาร์ทหลายวันนะครับ สตาร์ททีเดียวติดเลย ติดแบบลื่นๆนะครับไม่ได้ติดแบบ ชะงักชะงัก บอกเลยว่าสมบูรณ์มาก เนี่ยครับ ทุกอย่างทำงานสมบูรณ์ครับ สายพานทุกอย่างคือเปลี่ยนใหม่เกือบหมดแล้วคันนี้ คือคันนี้ได้ไปคุณแทบไม่ต้องเก็บงานอะไรแล้วนะครับ ที่ขายเพราะว่าไม่ได้ขายเพราะรถมีปัญหาครับขายเพราะ อยากจะเอาตังค์ไปซื้อคันใหม่นะครับบอกงี้ครับ แล้วก็รถไม่มีชนหนักเลยนะครับสภาพ body สวยมาก สติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับ พวก ภายในเนี่ยเดิมๆหมดนะครับสีดำเดิมๆนะครับ แล้วก็ผมไม่เคยแต่งเครื่องยนต์เลยนะ คันนี้เครื่องเดิมๆเลยนะครับก็คือ ผมไม่เคยไปจูนไม่เคยไปแต่งอะไรเลยทั้งนั้นก็คือเน้นว่าเดิมๆที่สุดนะครับขับสบายใจนะครับไม่ต้องกลัวพังนะครับโอเคครับลองฟังเสียงเครื่องกันดู เดี๋ยวผมจะลองเหยียบให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับ ก็คันนี้นะครับจะเป็นเครื่อง4สูบนะครับ ประหยัดน้ำมันมากนะครับ วิ่งในเมืองสบายๆวิ่งนอกเมืองก็ประหยัด นะครับแล้วอัตราเร่งดีด้วยนะครับอัตราเร่งดีด้วยนะครับโอเคนะครับด้านหน้า เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายรถกันนะครับ พามาดูด้านท้ายรถกันต่อนะครับ คันนี้ชุดแต่ง AMG ทั้งคันรวมถึงกันชนหลังด้วยนะครับสังเกตว่าจะมีร่องที่จะใส่ปลายท่อเข้าไปนะครับแล้วก็ ปลายท่อเนี่ยเป็นปลายท่อออกสีจริงๆนะครับออกสีจริงๆแล้วก็เสียงท่อไม่ดังนะครับ ท่อเน้นแบบว่า standard นะครับขับแล้วก็ ยังนุ่มเงียบนะครับ แต่เวลาเหยียบจริงๆก็ เสียงมันก็เพราะอยู่นะ ท่อไอเสียปลายท่อเป็นทรง AMG เป็นงานบ้านเราเนี่ยแหละครับแล้วก็ หม้อพักปลายเป็นคาสันแท้นะครับหม้อพักปลายคาสันแท้ส่วนหม้อพักกลางเป็นหม้อพักสแตนเลสทั้งเส้นเลยนะครับสั่งทำมาจากร้านท่อชื่อดังนะครับอาท่อซิ่งนะครับ โอเคครับโลโก้คันนี้เป็น CLK 200 นะครับแต่ว่าติดเป็น CLK 500 นะครับเพื่อความเท่เท่านั้นนะครับไม่ได้เปลี่ยนเครื่องเป็น 5,000 นะครับ การซ่อมบำรุงสบายใจนะครับ โอเคครับด้านหลังก็จะสวยๆประมาณนี้นะครับ ไฟเบรกดวงที่3อันนี้เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วของใหม่ นะครับ บางทีมันหักไงรถมันอายุเยอะ อันนี้เปลี่ยนใหม่ไม่แพงเลยประมาณ 2,000 พันกว่าบาทไม่เกินนี้ครับ โอเคครับดูด้านท้ายกัน เครื่องเสียงนะครับมีให้พร้อม เครื่องเสียงพริซึม นะครับ เสียงค่อนข้างจะแน่นนะปรับเบสปรับอะไรได้หมดเสียงเบสตึบๆเลยมาทดสอบได้นะครับ แล้วก็คันนี้ไม่มียางอะไหล่นะครับ ผมได้มาสภาพนี้เลย ยางอะไหล่ไม่มี เดี๋ยวผมขอดับรถก่อนนะครับคันนี้เปิดฝาโปร่งท้ายด้วยรีโมทได้ค่อนข้างสะดวกมากๆเลยนะครับ แล้วก็นี่สปอยเลอร์แต่งจาก AMG นะครับสีดำๆเงาๆ เดี๋ยวลองเหยียบคันเร่งให้ดูก่อนแล้วกันว่าเสียงท่อเป็นยังไง เสียงท่อก็จะไม่ดังมากแต่ก็ไม่ได้เงียบเกินไปแต่เวลาขับในรถไม่รู้สึกเลยว่าท่อดัง นะครับ โอเคเดี๋ยวลองให้ดูรีโมท ค่อนข้างสะดวกนะครับกดรีโมท เปิดท้าย ได้เลย นะครับ โอเค ผมพาไปดูโดยสารรถคันนี้เป็นยังไงนะครับ ครับตอนนี้อยู่ในห้องโดยสารนะครับของรถ CLK ของผมนะครับ ก็ สภาพภายในห้องโดยสารเนี่ยถือว่าสวยมากๆเลยนะครับเป็นภายในเดิมๆสีเทา คือรถเนี่ยผมอยากจะให้มันเดิมๆนะครับก็เลยไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับ มีแค่พวงมาลัยเท่านั้นนะครับที่เป็นพวงมาลัยสไตล์ CLK 63 นะครับก็ไม่ได้แต่งอะไรแบบ มั่วๆครับแต่งแบบตรงรุ่นของ CLK AMG นะครับ ก็คือจะเป็นคาร์บอน Kevlar นะครับตรงนี้แล้วก็ มีตรงด้ามจับเนี่ยจะเป็นมันจะมีเว้าๆแบบเนี้ยจะเป็นสไตล์ของ CLK 63 เลยนะครับ โอเคครับ มาดูภายในกันต่อนะครับสภาพคอนโซลสวยนะครับ สวยเลยสวยเลยไม่มีเยิ้มไม่มีลื่นไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับแล้วก็ วิทยุเป็นวิทยุเดิมจากโรงงานนะครับ สามารถใช้งานได้ปกตินะครับถ้าใครสังเกตจะเห็นว่าจอเนี่ยมันจะมีรอยนะครับซึ่งผมบอกก่อนว่า CLK W209 เป็นทุกคันนะครับ คันเนี่ยเป็นทุกคันเลยนะครับที่เพราะว่ารถเนี่ย เหมือนไอ้จอตัวเนี้ยมันชอบมีปัญหาแบบนี้แหละมีรอยเนี่ยถ้าใครซีเรียสนะครับไปทำเอาได้นะครับไปทำเอาก็ไม่กี่พันนะครับก็หายนะครับหรือว่า ใครอยากจะเปลี่ยนวิทยุเป็น Android ก็ได้นะครับราคาเดี๋ยวนี้ก็ หลักพันเต็มที่ก็หมื่นหมื่นถ้วนหรือหมื่นต้นๆอะไรแบบนี้นะครับ โอเคครับแต่เนี่ยผมอยากให้มันเป็นวิทยุเดิมไว้ก่อนนะครับ ก็ เป็นวิทยุเดิมของมันแล้วก็ยังใช้งานได้จริงนะครับ ปกติ เวลาฟังเพลงผมก็จะเสียบสาย AUX ต่อเข้ามือถือได้เลยนะครับส่วนวิทยุฟังได้ปกตินะครับส่วน CD อะไรเงี้ยคือผมไม่ใช้อยู่แล้วก็ไม่เคยลองนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคครับมาดูแอร์กัน แอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับปรับอุณหภูมิแยกได้นะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับแล้วก็ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้เดิมๆนะครับมีโหมด ตรง WS นะครับถ้าจำไม่ผิด W น่าจะเป็นโหมด Winter นะครับหรือว่า S น่าจะ Standard ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็คือจะต่างกันตรง ออกตัวเกียร์1เกียร์2มั้งอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ก็ใช้งานได้เวลากดมันจะขึ้นที่จอโชว์นะครับยังใช้งานได้อยู่ โอเคครับผมบอกก่อนคันนี้ดียังไง คันนี้ดียังไงบอกก่อนว่า CLK W209 นะครับเมื่อก่อนราคามันสูงมากทีนี้มันก็เลยมีรถจดประกอบนะครับ นำเข้ามาก็คือ คุณไปศึกษาเอาเองแล้วกันว่าจดประกอบคือยังไงนะครับ แต่รถผมไม่ใช่จดประกอบเป็นรถจด32นำเข้าทั้งคันนะครับ ก็คือรถไม่เคยแยกชิ้นส่วนมานะครับแล้วมาจดทะเบียนเป็นรถนำเข้าทั้งคันนะครับเป็นรถประกอบนอกจากโรงงานของเบนซ์โดยตรงนะครับ โอเค แล้วก็เลขไมล์ของผม เป็นไมล์แท้นะครับ ไมล์147,000ตอนผมซื้อเมื่อ5ปีที่แล้วไมล์110,000นะครับผมใช้5ปีวิ่งแค่30,000นะครับ ผมใช้น้อยนะครับผมวิ่งแค่อาทิตย์ละวัน2วันเท่านั้นเองนะครับรถคันนี้แต่จริงๆมันขับทุกวันได้ขับทุกวันได้สบายเลยนะครับแต่ช่วงนั้นผมเปลี่ยนรถเราซื้อรถหลายคันก็เลยขับสลับสลับกันนะครับ โอเคครับระบบเบาะ เป็นเบาะไฟฟ้านะครับถ้าคุณสังเกตเบาะเนี่ยจะมีรอยเหมือนเขาเรียกแตกลายงานะครับก็เป็นธรรมดานะครับของรถอายุ10กว่าปีขึ้นไปเป็นแทบทุกคันนะครับแล้วก็คันนี้มันสีเทาด้วยมันเลยเห็นชัด แต่ว่าไม่ได้มีผลกับการใช้งานนะครับคือสภาพเบาะจับแล้วยังนิ่มอยู่หนังไม่ได้แข็งแบบว่า ไม่ได้แข็งเลย บางคันเบาะหนังมันแข็งนะครับอันนี้เบาะมันยังหนังยังดีอยู่เป็นเบาะหนังแท้ของเบนซ์เลยนะครับถ้าใครซีเรียสเบาะแตกลายงารับไม่ได้ นะครับ มี2อย่างคือพ่นสีทับลงไปก็จะหายดูไม่ออกเลยจะดูเหมือนเบาะใหม่หรือไม่ก็ไปหุ้มหนังใหม่นะครับแต่ผมอยากให้มันเดิมๆอยู่ เพราะว่าเราไปหุ้มหนังใหม่มันก็ไม่ใช่หนังของเบนซ์เดิมๆนะครับมันก็จะเป็นหนังแท้เกรดอะไรก็ว่าไปนะครับแต่อันเนี้ยเป็นเบาะหนังเบนซ์เดิมๆหนังแท้แล้วก็ ระบบเบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ คันนี้เป็นรถสปอร์ต2ประตูแต่ว่าทรงเบาะ ทรงเบาะมันเป็นเบาะแบบเบาะมันเหมือนตัว Benz E-Class เลยนั่งสบายมากนะครับ คือคุณขับทุกวันได้ไม่เมื่อยแน่นอนนะครับ แล้วก็คันนี้มีเบาะ memory สมมติเปลี่ยนคนขับ ก็กดปุ่ม เลือกเอาเลยว่าจะ memory อันไหนนะครับ เราก็ไม่ต้องมานั่งปรับเบาะใหม่ เพียงแค่เรากดตัว M มันก็จะปรับเบาะให้เอง นะครับ รวมถึงกระจกมองข้างด้วย memory ไว้หมดนะครับ แล้วก็เบาะไฟฟ้าคันนี้ทุกอย่างเบาะไฟฟ้าใช้งานได้หมดนะครับ โอเคครับ มาพูดถึงสเปครถกัน CLK อย่างที่บอกจะมี Elegant มี Avantgarde Elegant จะไม่มีซันรูฟนะครับ ตัวนี้จะเป็น Avantgarde เป็นตัวท็อปนะครับ จะมีซันรูฟนะครับ แล้วก็ มีสตาร์ทหัวเกียร์นะครับ สตาร์ทหัวเกียร์ แต่บอกก่อนว่าสตาร์ทหัวเกียร์เนี่ยมันต้องใช้กับกุญแจเบนซ์เดิมจากโรงงาน ทีเนี้ยพอกุญแจเบนซ์เดิมมันพังเนี่ย ผมทำใหม่ข้างนอกนะครับ ไม่ได้ทำของ เบนซ์แท้ๆนะครับ มันก็เลยใช้สตาร์ทหัวเกียร์ไม่ได้ แต่เมื่อก่อนสตาร์ทได้นะครับ ก็ คันนี้มีซันรูฟแล้วก็ถ้าเป็น Elegant เนี่ย ภายในส่วนใหญ่จะเป็นลายไม้นะครับ จะเป็นลายไม้ แล้วก็ช่วงล่างจะนิ่มนวลกว่าตัวอวังกาศ ส่วนอวังกาศจะได้ความสปอร์ตกว่านะครับ ก็คือสปอร์ตกว่าแข็งกว่า แต่ว่าขับแล้วมั่นใจกว่านะครับ โอเคครับ แล้วก็อวังกาศเนี่ยภายในจะสังเกตว่ามันจะเป็นลาย Kevlar แบบนี้นะครับ ไม่ใช่ลายไม้นะครับ ก็ดูสวยนะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับซันรูฟใช้งานได้ปกตินะครับ หลังคาซันรูฟกระดกได้ด้วยนะครับ กระดกได้ แล้วก็กระจกไฟฟ้าทุกบานใช้งานได้หมดนะครับ ต่อไปพูดเรื่องค่าซ่อมกันสำหรับใครที่รุ่นนี้ซ่อมแพงไหม คุณเห็น W203 ไหมครับ Benz C Class Star Tour ที่ราคาตอนเนี้ย 200,000 300,000 หรือ 400,000 นะครับ ไม่เกินนี้ คันนี้เป็นเครื่องเดียวกับตัวนั้นเลยนะครับ แล้วก็ E-Class E200 W211 คันนี้เป็นเครื่องเดียวกัน เพราะฉะนั้นค่าซ่อมเท่ากับรุ่น W203 W211 นะครับ ผมบอกงี้ค่าซ่อมเท่ากันนะครับ เครื่องเกียร์ นะครับ ช่วงล่างแทบจะเหมือนกันหมดนะครับ ค่าซ่อมเท่ากันเลย แต่ว่าคันนี้ได้ที่ราคาเนี่ย ราคาแข็งแล้วนะครับ พอรถเป็น 2 ประตู คือซื้อไปก็ ไม่ต้องกังวลว่าราคาจะตก อย่างวันนี้ผมขายคันนี้อยู่ 600,000 กว่าบาท คุณขับไปอีก 5 ปี เวลาคุณจะขายนะครับ ผมว่ายังไงก็ขายได้เกิน 400,000 500,000 นะครับ เพราะราคามัน ตกน้อย แต่ตอนที่ผมซื้อมันล้านกว่าบาทนะครับ ผมซื้อมาล้านกว่า ผมซ่อมไป ผมแต่งไป แสน 200,000 นะครับ ตอนนี้ผมขายขาดทุนประมาณ 7-8 แสน หรือเกือบล้านเลย ผมขายขาดทุนเกือบล้าน แต่ถ้าคุณซื้อไปตอนนี้ 600,000 ขับไป5 ปี อยากขาย ตีว่าซ่อมสัก 50,000 100,000นะครับ ก็เท่ากับคุณขาดทุน 200,000 300,000 นะครับไม่เจ็บตัวมากนะครับ ซื้อ 600,000 ซ่อม 100,000 สมมุติซื้อ 600,000 ซ่อม 100,000 แล้วก็ ขาย 400,000 500,000 นะครับขาดทุนแค่ 100,000 200,000 หรือ 300,000 ไม่เกินนะครับ เจ็บตัวน้อยนะครับได้ขับรถที่ เป็นรถสปอร์ตของเบนซ์การขับขี่ค่อนข้าง จะดีนะครับ โอเคครับ ก็ ผมก็รีวิวห้องโดยสารจบแล้ว ตรงนี้ก็มีม่านหลังไฟฟ้านะครับใช้งานได้ปกติหมดนะครับไม่มีสะดุด แล้วก็รถคันนี้มี cruise control ด้วยนะครับ เวลาขับใครขี้เกียจเหยียบคันเร่งนะครับเปิด cruise control ได้ รถมันก็จะล็อกความเร็วไว้ให้เราแค่เหยียบเบรกนะครับ สมมุติเราขับ100เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งละเราเปิด cruise control ได้เลยคันนี้ยังใช้งานได้อยู่นะครับผมเคยใช้อยู่นะครับ โอเคครับ แล้วก็ กระจกเนี่ยครับ มันจะไม่มีขอบนะครับเป็นแบบนี้เป็นสไตล์รถสปอร์ตอยู่แล้วนะครับจะเปิดได้แบบนี้เลย เดี๋ยวผมจะพาไปนั่งข้างหลังดูว่าเป็นยังไงบอกก่อนว่าเป็น2ประตูแต่ว่านั่งได้4คนนะครับมีที่นั่งข้างหลัง2ที่ ผมก็จะเปิดให้ดูอันนี้วิธีเปิด แล้วผมเข้าไป โอเคครับตอนนี้อยู่ในห้องโดยสารด้านหลัง ก็ ความรู้สึกเวลานั่ง ถามว่าอึดอัดไหม ผมว่ากว้างนะ ไม่ได้อึดอัดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็นี่ มีที่วางแขน ผมว่าก็ไม่ได้อึดอัดเลยนะแต่มันจะลำบากตอนที่เข้าออกนิดนึงนะครับเพราะว่ารถเป็น2ประตู นะครับก็จะคล้ายๆพวก E Coupe C Coupe แหละนะครับ เปิดออกมามีที่วางแก้วนะครับ แล้วก็มีแอร์หลัง ก็ถือว่าสะดวกสบายใช้ได้นะครับ ถามว่าแคบไหมมันก็แคบแหละแต่ผมรู้สึกว่าผมนั่งได้นะครับไม่ได้ติดขัดอะไร ยิ่งถ้าเป็นคนตัวเล็กๆสูงแบบ ไม่เกิน160 170เนี่ยผมว่าสบายนะครับไม่น่ามีปัญหาเพราะผมสูง188นะครับ188นะ โอเคม่านหลังไฟฟ้ามี ก็นั่งได้สบายอยู่นะครับ หัวมันก็ติดนิดนึงนะเพราะผมสูง188ไง แต่ก็ไม่ได้ชนนะครับไม่ได้ชน มันเหลือนิดนึง โอเคครับด้านหลังจบแล้วก็เดี๋ยวพาไปดู กันว่าการขับขี่คันนี้จะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวทดลองขับกันให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ บอกก่อนว่า เมื่อก่อนคันนี้ผมใส่แม็กขอบ 19 นะครับ แต่ตอนนี้เปลี่ยนมา 17 แล้วก็ยังไม่ได้ตั้งสูตรล้อเลยตั้งแต่วันนั้น พวงมาลัยก็จะ เอียงเอียงแบบนี้นิดนึงนะครับ แต่ถ้าไปตั้งเนี่ยเสียแค่ 300 บาทก็หายนะครับ ถ้าไม่เชื่อมาดูเดี๋ยวพาไปตั้งเลย แต่ผมขับแบบนี้ได้ไงขี้เกียจไปทำ นะครับ แล้วก็คันเนี้ย ดียังไงนะครับ ผม overhaul เกียร์มาแล้วนะ overhaul เกียร์มาเมื่อ ปีกว่าๆนี่เอง overhaul เกียร์แน่นอนครับ เหมือนเปลี่ยนเกียร์ใหม่เลย ดีกว่าเปลี่ยนเกียร์ด้วย เพราะเปลี่ยนเกียร์ส่วนใหญ่เปลี่ยนมือสองกัน ทีนี้ไม่รู้ว่ามันใช้มายังไงบ้าง แต่overhaul เกียร์มันเหมือนเป็นการทำใหม่หมดนะครับ แล้วผมทำอู่ดังด้วย บอกชื่ออู่เลยแล้วกัน ผมทำที่โอ๊ตออโต้นะครับ ตรงถนนกาญจนาทำมา 45,000 บาทนะครับ ตอนนั้นขับแบบคนทั่วไปเลย ไม่ได้แบบ มีความรู้หรือหาแบบอะไรเองอะไรเลยนะครับ ปกติผมใช้คันเนี้ย ก็ เข้าอู่นอกตลอดให้ช่างจัดการทำให้หมด นะครับ overhaul เกียร์มา 45,000 บาท พร้อมแยก oil เกียร์แล้วเรียบร้อยนะครับ สบายใจนะครับ สบายใจไม่ต้องกลัวเกียร์พัง overhaul เกียร์ทีหนึ่งอ่ะมันวิ่งได้อีกเป็นแสนโลนะครับ ก็สมมุติคนจะซื้อรุ่นนี้หรือ W203 W211 อะไรก็แล้วแต่ ถ้าซื้อไปปีหนึ่งแล้วเกิดเกียร์พังเนี่ย ทางที่ดีที่สุดก็คือ overhaul เกียร์นะครับ ก็คือจะประมาณ 40,000 กว่าบาทนี่แหละ หรืออู่ไหนถูกหน่อยก็ 30,000 กว่าบาทนะครับ แต่เนี้ยผมทำอู่ที่เขามีชื่อเสียงเขาทำดี ก็คือทำแล้วจบแน่นอนนะครับ มีประกันให้ด้วย 2 ปีนะครับ overhaul เกียร์มาเรียบร้อยแล้ว เครื่องเปลี่ยนมาแบบ อะไหล่ในเครื่องเปลี่ยนมาเยอะมากนะครับ ทำจบใช้งานยาวๆ แต่ว่าเครื่องเดิมนะครับ เครื่องไม่ได้เปลี่ยน แล้วก็น้ำมันเติมแต่ 95 ตลอดนะครับ เติมเบนซิน 95 สลับกับแก๊สโซฮอล์95 ใช้ได้ทั้งคู่นะครับ แต่ไม่เคยเติมอย่างอื่น ไม่เคยจูน ไม่เคยติดแก๊ส นะครับ ไม่เคยไปแต่งอะไรให้มันแรงขึ้นอะไรเลยนะครับ คือผมขับเดิมๆนะครับ สบายใจว่า รถมันทนนะครับ สบายใจว่าไปไหนก็ สบายใจนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะพังอะไรนะครับ ขับทางไกลยาวๆ หลายร้อยกิโลได้สบาย ไม่เหนื่อยด้วยเพราะช่วงล่างดีนะครับ ช่วงล่างแน่นนิ่มเงียบนะครับ แล้วก็คันเนี้ย ผมซื้อต่อคนรู้จักมานะครับ คันเนี้ยซื้อต่อคนรู้จัก คนรู้จักผมซื้อต่อมาจากมือแรกนะครับ ก็คือคุณซื้อไปจะเป็นมือที่4นะครับ ผมซื้อมาต่อจากคนรู้จักมือ2ผมมือ3นะครับ ประมาณนี้ ไม่นับพวกไฟแนนซ์นะครับ ไม่นับไฟแนนซ์ ถ้า ไม่นับไฟแนนซ์ผมจะมือ3นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอ คันเนี้ย อุณหภูมิเนี่ย เวลาขับมันจะมีอุณหภูมิรถเครื่องอุณหภูมิเครื่องยนต์บอกอยู่ที่หน้าปัด อุณหภูมิคันนี้อยู่80ตลอดนะครับ80ตลอด ไม่เคยแตะไปแบบ90 100นึงเลย นั่นเพราะอะไรเพราะระบบเครื่องยนต์มันสมบูรณ์ เวลาผมทำเปลี่ยนอะไรเบิกใหม่หมดอย่างที่บอกนะครับ ทำอู่นอกก็จริงแต่ว่าเบิกแต่ของใหม่นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนมือสอง นี่ที่ปัดน้ำฝนเพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนทั้งอันเลยไม่ได้เปลี่ยนแค่ยางปัดเป็นของบอสแท้นะครับ ราคาเนี่ย1,000 กว่าบาทไม่แพงเลยจริงๆนะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องเพิ่งเปลี่ยนนะครับ น้ำมันเครื่องเพิ่งเปลี่ยนมาเนี่ย วิ่งไปไม่ถึง500โลเลยตั้งแต่เปลี่ยนมานะครับ มาดูที่ป้ายได้เลยคุณซื้อไปไม่ต้องเปลี่ยนอะไรละใช้ไปเลยนะครับยาวๆ สบายใจ ส่วนกุญแจก็ทำเป็นของตัวใหม่แล้วนะครับ กุญแจเนี่ยสำหรับใครกุญแจพังนะครับทำใหม่ดอกหนึ่งประมาณ 5,000 ถึง 8,000 บาทไม่เกินนี้นะครับ ก็ไม่แพงทำเสร็จใช้ได้ยาวนะครับ ม่านหลังไฟฟ้าใช้ได้ปกติ คันนี้ขับดีขับสบายมากนะครับ คือผมขับแล้วแบบ สบายเลยแต่ที่ขายเพราะมันขับมาหลายปีแล้วอยากเปลี่ยนบ้าง นะครับ คือผมชอบมากเลยคันนี้ข้อเสียของคันนี้คืออะไรยังไงเดี๋ยวผมบอกว่า เบนซ์ช่วงปีนี้พลาสติกภายในไม่ค่อยดี นะครับมันจะพลาสติกมันจะชอบแตกหักนะครับ คันนี้ก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่าโดยรวมยังสมบูรณ์อยู่แต่ก็ต้องใช้ระมัดระวังนิดนึงนะครับ มันจะไม่ทนเหมือน พวก เบนซ์ยุค 90 นะครับ แต่ว่าภายในทันสมัยกว่าการขับขี่ลื่นกว่าเกียร์แบบเป็นไฟฟ้าคันเร่งนิ่มๆขับสบายมากนะครับ ขับสบายเลย ไปได้ทุกที่ โอเคครับสำหรับราคาคันนี้ คือตอนผมซื้อมาล้านกว่าบาทแล้วก็ไล่ทำไป ซ่อมบำรุงแต่งอะไรก็ 200,000 กว่าบาทประมาณนี้ใช้มา5ปีนะครับ ก็ขอขายในราคา 649,000 บาทนะครับ ราคา 649,000 บาท รถเป็นชื่อแม่ผมนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ นะครับจัดได้ประมาณถ้าจำไม่ผิด 500,000 ประมาณ 500,000 นะครับหรือมากสุดก็ 600,000 ไม่เกินนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับเครดิตเครดิตดี 600,000 มีสิทธิ์ได้อยู่นะครับถ้าทั่วๆไปก็ 4-5 แสนจัดได้นะครับ หรือใครจะซื้อเงินสดก็ได้พาไปโอนขนส่งได้เลยนะครับพาไปโอนขนส่งพร้อมกันได้เลย รถคันนี้ เล่มนะครับเล่มเดิมๆเลยเล่มเดิมๆตั้งแต่ ตอนป้ายแดงเลยนะครับ เล่มไม่เคยชำรุดไม่เคยคัดสูญหายนะครับคุณดูประวัติได้หมดสบายใจได้เลยนะครับ ว่ารถประวัติเป็นยังไงมาก่อนใครเคยครอบครองอะไรยังไงดูได้หมดนะครับเพราะว่าเล่มเดิมเลยจากตั้งแต่ป้ายแดง มีการระบุชัดเจนนะครับว่านำเข้า32นะครับ แล้วก็เป็นตัวประกอบนอก โอเค ประกอบนอกผมเคยได้ยินเขาบอกว่ามันวัสดุมันดีกว่าตัวประกอบในไทยนะถ้าจำไม่ผิด ก็ลองไปศึกษาดูแล้วกันนะครับใน Google อะไรเงี้ยว่าเป็นยังไงส่วนราคาผมขายไม่แพงเลยสำหรับรถสภาพแบบนี้ ภายนอกเคลือบแก้วแล้วนะครับ ยางไม่ต้องเปลี่ยนของเหลวไม่ต้องเปลี่ยน คือซื้อไปใช้ได้เลยนะครับ แล้วภายในสวยด้วย นะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อมาที่ เบอร์โทรกับไลน์ด้านล่างนี้นะครับดูรถได้แถวตลิ่งชันราชพฤกษ์นะครับ ก็ขออภัยนะครับถ้าคลิปนี้ยาวเกินไปนะครับเพราะว่า รถผมมันรถใช้เองไงข้อมูลผมจะเยอะนะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับรถคันนี้ผมจะเยอะเพราะคันนี้บอกตรงๆว่าเป็นคันที่2นะ ผมเคยซื้อรุ่นนี้มาแล้วคันหนึ่ง แล้วก็ เอาไปขายเทิร์นเปลี่ยนเป็นรุ่นอื่นแล้วก็มาซื้อรุ่นคันนี้เพิ่มอีกคันหนึ่งเพราะติดใจ นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับติดต่อเข้ามานะครับก็ ราคาขอลดได้ไม่เยอะนะครับบอกไว้ก่อนนะครับลดได้ไม่เยอะถ้าต่อหนักก็ไม่ไหวนะครับ อันนี้ผมขาดทุนไปเท่าไหร่ละ 7-8 แสนละ นะครับโอเคครับขอจบคลิปเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากครับถ้าใครชอบรถแบบไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับจะได้หามารีวิวนะครับผมสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับจะได้ชมรถสวยๆอีกนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ